คนอะไรใจร้ายจะมาเลยเอลลี่ และคนนี้ก็เป็นพี่สาวแสนน่ารักเอมี่ เป็นพี่น้องก็ต้องแบ่งกันสิ ก็แบ่งครึ่งแล้วไง อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ สมน้ำหน้า ไปไกลๆซะไป แล้วพี่น้องคู่นี้ก็ได้มาโรงเรียน และ โอ้โหเซอร์ไพรส์อร่อยจังเลยอ่ะนี่กินไหม ไงจ๊ะเธอดูนั่นเซ คนอะไรหล่อจะมันเลย ได้แผนการของเราแล้วล่ะ ได้เลย <laughs> อะไรกันฟะเนี่ย ขอโทษด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้นะเราเป็นนางเอกไม่สบายใจเลยอ่ะแบบนี้ต้องช่วยเขาแล้วใช่ไหมคะนางฟ้า
Oh, wow!
นี่เธอดูใหญ่นั่นสิแสไม่เข้าเรื่อง ไงจ๊ะ อ๋อนี่เธอ ย่า <laughs> สมน้ำหน้าอะไรลูกศิษย์ฉันไง โรงเรียนมาทำไมก็ไม่รู้น่าเบื่อจริงๆเลยเมื่อไหร่ครูจะมาสักทีนะ วันนี้ครูสงสัยมาสาย กำแพงที่ยาวที่สุดในโลกก็คือกำแพงเมืองจีนเพราะว่ามันยาวมากเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวครูก็กลับมาแล้ว นั่นไง ก็บอกแล้วว่าครูจะมานั่งที่ไปเร็ว ไง เอาละจ้ะหนูหนูครูเขียนโจทย์แล้วนะ
Hmm.
นี่เธอออกมานี่มา หนูละค่ะนี่ดูสิครูเรียกฉันแล้วอะ เดี๋ยวออกไปแก้โจทย์ก่อนนะ อันนี้เธอลองแก้โจทย์นี้สิ ผิดจ้ะหนู ฮะได้ดีเชียวเหรอ เฮ้ยทำไงดีอ่ะ เอ้ยต้องให้ฉันจัดการอยู่เรื่อยเลย งั้นเธอมานี่มาหนูละค่ะโอเค2 บวก 2เท่ากับตอบสิ5เหรอ <laughs> เอา A บวกไปเลยจ้า โง่จริงๆเอาล่ะเด็กดีก็ต้องกินขนม ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลย เรียนหนักแล้วก็ต้องกินขนมเพิ่มพลังเจ๋งเลยน่าปังสุดๆว้าว อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วอะ อุ้ยเย้ย ครูมาก็ไม่บอก
<laughs>
หายไปไหนแล้วอะ นี่ฉันอยากกินอันนั้นน่ะ โอ้ยแถวมันเยอะจะรอเหรอ ก็คนมันอยากกินนี่นะ อยากกินเหมือนเขาเลยเฮ้ยของหมดเฉยเลย เดี๋ยว แบบนี้ต้องถ่ายให้คุ้ม ฮะ ร้านนี้ไม่ปลอดภัยนะคะไปเร็วเข้า <laughs> สมน้ำหน้า นี่เดี๋ยวป้ายเขาบอกว่าห้ามกินนะโอ้ยช่างมันเถอะอยากจะกินก็กินเลยไป ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ห้ามกินเชียวนะมันอันตรายอ่ะ
โอ้โหผอ.เล่นแผนการแบบนี้เลยเหรอคะ
<laughs> แน่นอนนะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
นี่ฉันหิวอ่ะฉันหิวอ่ะ เฮ้ยไอ้ตาหน้ามันกินอะไรอ่ะ
อ๋อมองอะไรไม่ทราบ
เฮ้ยผอ.เฮ้ยนึกว่าเค้กนั่นมีสารตกค้างซะอีกแบบนี้เราต้องแก้แค้นแล้วเข้าใจปะแก้แค้นผอ.เหรอ ไม่เอาอ่ะเออไม่ทำก็ได้ฉันทำเอง
<laughs> ใครมาค้ำแถวนี้เนี่ย
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
เอาเราจะยืนเบอร์ทำไมไปสิ ฮะตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
โอ้ผอ.ทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอเขาให้เล่นล้มหัวฟาดไปเลย เฮ้ยยายนี่มาขัดขวางฉันทำไมกันนะฮะ ไม่เป็นไร มาแผนของเราต่อ ตัวอย่างเช่นถ้าชอบกินของหวานนะก็ต้องโรยผงเปรี้ยวซะหน่อย
โอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ยน่ากินจังเลย
ผอ.ค่ะอย่า
หนูกินเองแล้วกัน นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยนั่นมันของฉันนะได้งั้นวันนี้เราจะสอบเลยก็แล้วกันมาเริ่มกันเลย
เชิญนั่งค่ะ
อะไรกันล่ะเนี่ย
ไงคะ
อะไรฟะนี่เธอไปนั่งที่เดี๋ยวนี้นะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะผอ.เนี่ยจะต้องขอบคุณเราอย่างแน่นอน ผอ.ของมาส่งครับ หน้าคุ้นๆ <laughs> ไม่ใช่นี่นะ
อะไรอยู่ข้างในเนี่ย
ไม่
โอ้เธอ
นี่ค่ะนี่มันตัวปลอมเห็นไหมคะ
โอ้ยฉันเพิ่งไปปลูกหนวดมาใหม่อ่ะ นี่มันไอโฟนของฉันเนี่ยนะเธอโดนไล่ออก
เอ้ย เมื่อกี้มีซาตานกี่ตัวอย่าลืมนับแล้วก็คอมเมนต์นะ เอาอันนี้ไปด้วยอันนี้ด้วยเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อรู้แล้วไปขอโทษผอ.เหรอน่าจะได้ผลนะไม่เอาอ่ะ งั้นก็เอาเค้กนี่ไปสิ ย่าสวยแล้ว
นี่เธอ
ขอโทษค่ะ เฮ้ยไอ้นี่นี่สวยซ้ำซากจริงๆฉันน่ะจะไม่ยอมให้พี่สาวโดนไล่ออก ใช่เป้าหมายมาแล้ว ผอ.ค่ะระวัง yes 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 ไม่อย่าไปนะ เฮ้ยนี่เธอไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
เธอ เย้ย
โดนไล่ออกซ้ำๆมันเป็นแบบนี้นี่เองโตมาไม่มีงานทำแน่เลย อะไรแผนขอโทษเหรอฉันไม่อยากจะทำแล้ว อ๋อฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก โตจ๋าบ๊ายบาย ฉันจะคิดถึงเธอ นะผอ.เป็นอะไรคะ ยังจะอยากไล่ออกอยู่ไหมฮะ
<laughs> กลับเข้ามาเรียนได้
ฉันโดนไล่ออกเหรอ เย้ เธอน่ะไม่ต้องไปเรียนที่อื่นแล้วนะพี่สาว มาย้อนดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ครูใหญ่คือเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของหนูเองหนูน่ะทำน้ำหกทำกล้วยหล่นแล้วก็ทำทุกอย่างเลยแหละ
นี่เธอหาเรื่องโดนไล่ออกเลย
แม่ถ้ากล้าก็ลองดูสิ
<laughs> ล้อเล่น
บายบาย นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผอ.ไม่ไล่ฉันออกแล้ว <laughs> ดีจังโอ้โหอะไรติดหลังอะเธอ ฉันไม่ได้โดนไล่ออกนะ